สวัสดีครับ จากร้านอุปกรณ์ Garmin นะครับ วันนี้เราจะมารีวิววิธีการเปลี่ยนสายของ Garmin Fenix Forerunner สองสี่ห้า นะครับ คือในหลาย ๆ รุ่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวก Vivo Active หรือว่า Forerunner ตอนนี้มันจะเป็น Quick Release ที่เป็น pin แบบนี้ วิธีการเปลี่ยนสายคือเราสามารถเปลี่ยนด้วยมือเปล่าเลย ก็คือเอาเอาเล็บหรือเอานิ้วเนี่ย จิกเข้าไปที่ pin นี้แล้วก็ ง้างขึ้นมานิดนึง แล้วทีเนี้ยเราก็ดึง ออกมาได้เลย ครับ หรือว่าวิธีการใส่คือเราก็ใส่ขาฝั่งนี้ลงไปก่อน แล้วเราก็เอาตัว pin เนี้ยดึงลงมา แล้วก็ใส่เข้าไป มันก็จะเข้าทันที ครับ ทางร้านมีตัวสาย หลากหลายสีจำหน่ายนะครับ ของ ไม่ว่าจะเป็น Forerunner สองสี่ห้า หกสี่ห้า Vivo Active สาม Vivo Active สี่ หรือว่าจะเป็นตัว เอฟ อาร์ สี่ห้า ทางร้านก็มีจำหน่าย ยังไงลอง inbox เข้ามาทางร้านอุปกรณ์ Garmin นะครับ ใครอยากหาสาย หลากหลายสีเป็นสาย คุณภาพดี นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยทาง inbox ร้านอุปกรณ์ Garmin ครับ สวัสดีครับ